ขอนอบน้อมสมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมพระธรรม ที่พระศาสดาตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมพระสงฆ์สาวก ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามรอยพระบาท พระศาสดา พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬา เล่มที่ 20 หน้าที่ 300 ถึง 301 ปัทมภวสูตร ว่าด้วย เหตุเกิดแห่งภพ สูตรที่ 1 ครั้งนั้น ท่านพระอานนท์ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้ว นั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาค ดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์ตรัสเรียกว่า ภพ ภพ ด้วยเหตุเพียงไร ภพจึงมีได้ พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่า อานนท์ ถ้ากรรม ที่อำนวยผลให้ในกามธาตุจักไม่มีแล้ว กามภพ พึงปรากฏได้บ้างไหม พระอานนท์กราบทูลว่า ไม่พึงปรากฏเลย พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์ เพราะเหตุนี้แล กรรมจึงชื่อว่าเป็นไร่นา วิญญาณ จึงชื่อว่าเป็นพืช ตัณหาจึงชื่อว่าเป็นยางเหนียว วิญญาณ ดำรงมั่นอยู่ได้ เพราะธาตุอย่างหยาบของสัตว์ ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องปิดกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกใจ การเกิดในภพใหม่ จึงมีต่อไปอีก ด้วยประการฉะนี้ พระผู้มีพระภาค ตรัสถามต่อไปอีกว่า อานนท์ ถ้ากรรม ที่อำนวยผลให้ในรูปธาตุจักไม่มีแล้ว รูปภพ พึงปรากฏบ้างไหม พระอานนท์กราบทูลว่า ไม่พึงปรากฏเลย พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์ เพราะเหตุนี้แล กรรม จึงชื่อว่าเป็นไร่นา วิญญาณจึงชื่อว่าเป็นพืช ตัณหาจึงชื่อว่าเป็นยางเหนียว วิญญาณดำรงมั่นอยู่ได้ เพราะธาตุอย่างกลางของสัตว์ ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องปิดกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกใจ การเกิดในภพใหม่ จึงมีต่อไปอีก ด้วยประการฉะนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสถามต่อไปอีกว่า อานนท์ ถ้ากรรม ที่อำนวยผลให้อรูปธาตุจักไม่มีแล้ว อรูปภพ พึงปรากฏบ้างไหม พระอานนท์กราบทูลว่า ไม่พึงปรากฏเลย พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า อานนท์ เพราะเหตุนี้แล กรรม จึงชื่อว่าเป็นไร่นา วิญญาณจึงชื่อว่าเป็นพืช ตัณหาจึงชื่อว่าเป็นยางเหนียว วิญญาณดำรงมั่นอยู่ได้ เพราะธาตุอย่างประณีตของสัตว์ ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องปิดกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูกใจ การเกิดในภพใหม่ จึงมีต่อไปอีก ด้วยประการฉะนี้ อานนท์ ภพมีได้ ด้วยเหตุดังกล่าวมานี้แล